ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันจันทร์นะครับที่หนึ่ง กันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้องมาพบกับร้านรามสูร chanal นะครับผมตอนนี้นะครับผมทำคลิปอยู่ที่ บ้านแสนสุขนะครับตำบลแสลงพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องนะครับท่านไหนอยู่ไม่ใกล้นะครับสามารถเข้ามารับชมสินค้าได้นะครับผมในตัวเมืองสุรินทร์นะพี่น้องนะครับหรือท่านไหนไม่สะดวกมาที่ร้านนะครับจะนัดรับในตัวเมืองสุรินทร์ก็ได้นะครับผม และก็สินค้าทุกชิ้นนะครับผมราคาพร้อมส่งทุกตัวนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มนะครับวันนี้ผมมาจัดโปรโมชั่นนะครับหลายตัวนะครับหลายตัวนะครับก็ ลดนะครับขั้นต่ำตัวละ หนึ่งพัน เลยนะครับพี่น้องท่านไหนพลาดคลิปนี้นะครับผมถือว่า พลาดนะครับเพราะว่าใกล้เข้าใกล้ออกพรรษาแล้วพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวมีราคาพิเศษนะครับผมลดนะครับ power amp ผมลด อยู่สามแท่นนะครับลดแท่นละ หนึ่งพัน บาทเลยพี่น้องนะครับรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับคุ้มแน่นอนนะครับราคานี้หาหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับออกพรรษานะครับรับรองนะครับพี่น้องเอาไปขายไม่มีขาดทุนนะครับไม่มีขาดทุนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆมาไล่เรียงนะครับขอย้ำนะครับผมร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับท่านไหนไม่สะดวกรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องนะครับอ่ะพาพี่น้องมาชมสินค้านะครับผมเป็นตัวแรกกันเลยนะครับผมเป็นดอกลำโพงนะครับสิบสองนิ้วนะครับ อี สองร้อย เอส นะครับ อี สองร้อย เอส นะครับตัวนี้ หน้าหมวกนะครับเหมือนมีรอยนะครับเหมือนมีรอยทากาวมานะครับพี่น้องนะครับผมตรงคอนะครับ นะครับตรงคอนะครับตรงคอยังสภาพเดิมอยู่นะครับตรงคอสภาพเดิมอยู่นะครับอีกหนึ่งดอกนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตรงคอนะครับตรงคอตัวนี้ก็สภาพเดิมนะครับตรงคอก็สภาพเดิมนะครับตรงหมวกก็จะมีรอยนะครับรอยกาวนะครับ ก็จะมีรอยนะครับ นิดหน่อยนะครับตรงนี้นะครับรอยน่าจะเป็นรอยไขควงนะพี่น้องนะครับ นะครับใช้ได้ปกตินะครับไม่เบียดนะครับทั้งสองดอกเลยนะครับใช้งานปกติแน่นอนนะครับท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ จัดโปรโมชั่นนะครับขายราคาพิเศษนะครับ ดอกละหกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับดอกละหกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับพี่น้องสามารถจะส่งได้ทั่วไทยนะครับสำหรับดอกสิบสองนิ้วนะครับ สองร้อย เอส นะครับคุ้มแน่นอนพี่น้องนะครับท่านไหนได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับเสียงดังปกตินะครับไม่เบียดนะครับไม่เบียดสักดอกนะครับลองแล้วนะครับดอกละหกร้อยนะครับพร้อมส่งนะครับราคานี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ คุ้มๆเลยนะครับเปิดตัวมาตัวแรกนะครับแล้วก็มาที่ไมค์ลอยนะครับผมไมค์ลอยทาด้านะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับรุ่นทาด้า เอ็กซ์ สามร้อยนะครับตัวนี้จูนคลื่นได้นะครับสวยๆนะครับเป็นคลื่นใหม่นะครับ นะครับอุปกรณ์มีให้ครบนะครับอะแดปเตอร์นะครับผมตัวไมค์กันกิ้งนะครับ สายสัญญาณนะครับผม นะครับ มีให้มาครบเลยนะครับเสาอากาศนะครับพร้อมกล่องนะครับสีสวยนะครับไมค์เอี่ยมนะครับตัวไมค์นะครับไม่มีรอยนะพี่น้องนะครับ นะครับใช้งานน้อยนะครับตัวนี้นะครับ แทบจะไม่มีรอยเลยนะครับสวยมากนะครับตัวนี้อ่ะท่านใดหาอยู่นะครับอยากได้ไมค์ลอยดีๆนะครับตัวนี้ อ่าไม่แพ้นะครับไม่แพ้แบรนด์นะครับแน่นอนนะครับไม่แพ้ของแบรนด์แน่นอนนะครับตัวนี้เป็นของแท้นะครับผมทาด้านะครับ เอ็กซ์ สามร้อยนะครับ สวยๆเสียงดีเสียงหนานะครับตัวนี้อ่ะจบเลยนะครับเสียงหนาปลายชิปนะครับท่านไหนสนใจนะครับ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะพี่น้องพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ดอกลำโพงอบอ้อมท้ำนะครับสิบห้านิ้วนะครับอบอ้อมท้ำสิบห้านิ้วนะครับตัวนี้สภาพมือหนึ่งนะครับนะครับหน้าผ้ายังดำนะครับยังสวยอยู่เลยนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ไม่มีตำหนินะครับไม่เอี่ยมนะครับตัวนี้ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็สายนะครับผมสายลำโพงนะครับ เอส เอส เอฟ นะครับตัวนี้เป็นสายลำโพงนะพี่น้องนะครับไม่ใช่ วี ซี ที นะครับ นะครับเป็นสายลำโพงนะครับ เอส เอส เอฟ นะครับผมนี่ครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องจะเอาไปทำปลั๊กไฟไม่ได้เด้อพี่น้องนะครับเวลาโดนความร้อนเยอะๆนะครับผมอาจจะทำให้สายขาดในนะครับสายไหม้ขาดในได้นะครับตัวนี้ ใช้ได้ครับสายลำโพงเท่านั้นนะครับพี่น้อง เป็นสายลำโพงนะครับตัวนี้ เอส เอส เอฟ นะครับผมความยาวนะครับยี่สิบห้าเมตรนะครับ สองคูณหนึ่งจุดห้านะครับยี่สิบห้าเมตรนะครับมีสองม้วนนะพี่น้องม้วนละหกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับสองคูณหนึ่งจุดห้านะครับยี่สิบห้าเมตรนะครับม้วนละยี่สิบห้าเมตรนะครับผม ม้วนละหกร้อยบาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับพี่น้องอ่าสายนะครับพี่น้องขอแจ้งพี่น้องทุกท่านเด้อพี่น้องนะครับสายผมจะทำการนะครับสุ่มนะครับทำการสุ่มวัดนะครับความยาวนะครับตัวนี้อ่าสุ่มวัดได้อยู่ที่ยี่สิบห้าเมตรนะครับอ่าก็คืออาจจะขาดเหลือนะครับอาจจะขาดหรือเกินนะครับอาจจะเกินยี่สิบห้าหรืออาจจะต่ำกว่ายี่สิบห้านิดๆหน่อยๆนะครับพี่น้องอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าบางท่าน ซื้อไปไปวัดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกว่ามันขาดมาห้าสิบเซนนะครับขาดมาหนึ่งเมตรนะครับอันนี้คือ ถ้าจะมาไล่เช็คทั้งหมดนะครับมันไม่ไหวเด้อพี่น้องนะครับเพราะบางทีเวลาสินค้าเข้ามาเยอะๆนะครับเราก็จะนั่งไล่ทุกชิ้นไม่ได้นะครับสำหรับสายลำโพงนะครับผมส่วนสเปคคอนนะครับผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เลยเปลี่ยนเป็นของใหม่ให้เลยนะครับทุกเส้นนะครับเพื่อพี่น้องจะได้เอาไปใช้งานนะครับนี่ครับ นะครับเปลี่ยนเป็นของใหม่ให้เลยนะครับ นะครับเปลี่ยนเป็นของใหม่ให้เลยนะครับทุกตัวนะครับเปลี่ยนเป็นของใหม่ให้เลยนะครับก็คือตัวเก่านะครับบางทีเวลาเขาใช้แล้วนะครับผมอาจจะ หลวมนะครับเวลาเอาไป ใช้งานจริงๆนะครับอาจจะหลวมนะครับอันนี้เราแก้ปัญหาตรงนี้ให้นะครับเพราะมีลูกค้าบางท่านนะครับที่เคยซื้อไปแล้วเกิดเจอปัญหาพวกนี้นะครับก็ผมก็พยายามนะครับปรับปรุงนะครับแก้ไขเพื่อจะให้ลูกค้าซื้อไปแล้วเอาไปใช้งานได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสายอีก สายหนึ่งนะครับผมเป็นสายขนาด สอง อ่า สี่คูณสองจุดห้านะครับ สี่คูณสองจุดห้านะครับตัวนี้ก็เป็นสายลำโพงแท้เหมือนกันพี่น้องนะครับ เอส เอส เอฟ นะครับอ่าขนาดไซส์นะครับผม สี่คูณสองจุดห้านะครับ สี่คูณสองจุดห้านะครับตัวนี้ก็เป็นสายลำโพงแท้นะพี่น้องนะครับอ่านี่ครับท่านไหนสนใจนะครับผมใส่ไปคอนเปลี่ยนให้แล้วนะครับสายตัวนี้บอกเลยว่าสภาพใหม่นะครับ ก็คือ ไม่โดนดินเลยพี่น้องนะครับผมไม่มีรอยดินไม่มีรอย นะครับอาจจะมีรอยการใช้งานนิดหน่อยนะครับแต่ว่ารอยคราบดินคราบอะไรไม่มีเลยนะครับผมทำความสะอาดให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เจ้าของเดิมแจ้งว่าม้วนละนะครับยี่สิบเมตรนะครับผมก็สุ่มดูหนึ่งม้วนนะครับสุ่มดูหนึ่งม้วนก็มีอ่าม้วนหนึ่งนะครับได้อยู่ สิบเก้า สิบเก้าจุดห้า นะครับ สิบเก้าจุดห้า นะครับไม่ถึงยี่สิบขาดประมาณห้าสิบเซนนะครับก็คืออันนี้ขอแจ้งพี่น้องก่อนนะครับผมไม่การันตีให้ว่าจะถึงยี่สิบเมตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกทุกม้วนนะพี่น้องนะครับก็เข้าใจด้วยเด้อพี่น้องนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับผมเพราะว่าราคาที่เราขายก็ ราคาบอกเลยว่าถูกนะครับพี่น้องอ่ะนี่ครับมีทั้งหมดสี่ม้วนนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมม้วนละเก้าร้อยบาทนะครับม้วนละเก้าร้อยบาทพร้อมจะส่งนะพี่น้องพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ สี่คูณ สองจุดห้า นะครับผมยาวยี่สิบเมตรนะครับเป็นสายลำโพงแท้ เอส เอส เอฟ นะครับ ม้วนละเก้าร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งมีแค่สี่ม้วนนะครับพี่น้องหมดแล้วหมดเลยนะครับท่านใดหาอยู่นะครับแล้วก็มาที่ power amp นะครับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมแจ้งพี่น้องนิดนึงนะครับสำหรับสินค้านะครับทางเราเด้อพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็น power amp ไม่ว่าจะเป็น mixer นะครับพี่น้องอ่าก็คือสินค้าทุกตัวนะครับเราเช็คนะครับก่อนส่งนะครับทุกตัวเราเช็คเรียบร้อยนะครับตัวไหนใช้ได้ไม่ได้เราแจ้งในคลิปนะครับก็คือพี่น้องซื้อไปใช้ได้แน่นอนนะครับมีบางท่านนะครับอย่าง power amp ตัวนี้นะครับเจ้าของ อ่าลูกค้าซื้อไปนะครับพี่น้องนะครับแจ้งเราว่า มันดังข้างเดียวนะครับแต่ว่าผมก็เลยแจ้งถามเขาว่าตอน test นะครับ test แบบไหนเขาบอกว่า test ต่อเข้ากับมอนิเตอร์อย่างละหนึ่งใบต่อข้างนอกนะครับอย่างละหนึ่งใบเปิดขึ้นดังปกติทั้งสองข้างนะครับพอเอาไปเข้าระบบนะครับเอาไปขึ้นรถแห่ บอกว่ามันดังข้างเดียวนะครับแล้วก็ส่งกลับมา อ่าโอเคนะครับก็คือผมก็แจ้งไปว่าคือถ้าส่งกลับมานะครับถ้าเราเช็คแล้วนะครับสินค้าใช้ได้ปกติท่านต้องเสียค่าส่งนะครับกลับคืนนะครับเพราะว่าสินค้าเราไม่ได้เสียหายนะครับอันนี้ พี่น้องลองอดูกติกาทางร้านเราด้วยนะครับพี่น้องนะครับก็คือถ้าสินสินค้าไม่เสียหายนะครับท่านต้องเสียค่าส่งนะครับกลับเองนะครับแต่ตัวนี้นะครับผมเจ้าของนะครับผมไม่ยอมเสียค่าส่งกลับเองนะครับจะขายคืนนะครับผมอ่ะแต่จะขอราคาเดิมอันนี้ ไม่ได้นะพี่น้องนะครับผมราคาเดิมผมไม่รับนะครับก็คือถ้าจะขายท่านต้องยอมขายขาดทุนนะครับอย่างน้อยๆ หนึ่งพัน บาทนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดทางร้านของเรานะครับก็คือผมเอามาลองแล้วนะครับไม่ว่าจะเอาเข้าทั้งระบบนะครับไม่ว่าจะต่อแบบไหนนะครับมันก็ดังทั้งสองข้างปกตินะครับก็คือบางทีนะครับท่านต้องไปเช็คนะครับระบบของท่านให้ดีนะครับว่าระบบของท่านมีปัญหาหรือเปล่านะครับถ้าท่านลองข้างนอกนะครับซ้ายขวามันดังแสดงว่า power ไม่มีปัญหานะครับพอท่านเอาไปเข้ากับระบบใหญ่นะครับแล้วมันออกข้างเดียวแสดงว่าระบบท่านมีปัญหานะครับอันนี้คือถ้าส่งไปแล้วมันมีปัญหานะครับร้านของเรานะครับรับผิดชอบทุกตัวนะครับถ้าส่งไปแล้วมันมีปัญหานะครับพี่น้องส่งกลับมาคืนผมเช็คแล้วมีปัญหาจริงตามที่ท่านแจ้งมาผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนและก็ค่าส่งที่ท่านส่งมาให้ผม ผมโอนให้คืนนะครับผมโอนให้คืนนะครับอ่ะก็คือทางร้านเราไม่เอาเลยนะครับพี่น้องค่าส่งที่ท่านส่งมาเท่าไหร่ท่านส่งบิลนะครับเข้ามาในกล่องนะครับได้เลยนะครับเราโอนทั้งค่าเครื่องที่ท่านซื้อไปเต็มจำนวนและก็ค่า จะส่งที่ท่านส่งมานะครับเราโอนให้นะครับเรารับผิดชอบให้คุณแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าสินค้าส่งมาแล้วผมเทสแล้วมันไม่เสียนะครับมันใช้ได้ปกตินะครับไม่เหมือนที่คุณแจ้งมาคุณต้องเสียค่าส่งกลับคืนนะครับเราจะไม่ซื้อคืนนะครับในราคาเดิมนะครับพี่น้องฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสินค้า จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะตัวนี้นะพี่น้องนะครับผมอ่ะ หกพัน นะครับ หกพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผม ที อาร์ ทรานซิสเตอร์นะครับผมข้างละสิบสี่คู่นะครับผมตัวนี้สิบแปดนิ้วข้างละ สามถึงสี่ ดอกนะครับผมโครงหล่อแนะนำข้างละสามนะครับโครงปั๊มได้ข้างละสี่เลยตัวนี้นะครับหม้อแปลงใหญ่มากน้ำหนักเกือบห้าสิบโลนะครับน้ำหนักเกือบห้าสิบโลนะครับตัวนี้นะครับผมอ่าไม่จีไม่ฮัมนะครับตัวนี้การันตีไม่จีไม่ฮัมนะครับอ่าเปิดขึ้นไม่จีไม่ฮัมนะครับท่านไหนอยากชมคลิป ทักมาเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดูนะครับส่งคลิปให้ดูเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่าผมทำคลิปส่งให้คนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ดูแล้วนะครับพี่น้องท่านไหนอ่าไม่มั่นใจทักมานะครับทุกตัวผมสามารถทำคลิปส่งให้ได้นะครับโดยเฉพาะ Power Amp เด้อส่วน Mixer นะครับผมก็ ทำคลิปมันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับพี่น้องเอาซื้อไปแล้วนะครับถ้ามัน ใช้ไม่ได้นะครับถ้ามันมีปัญหานะครับพี่น้องส่งกลับมาผมเช็คแล้วเป็นเหมือนที่ พี่น้องแจ้งมาผมก็ รับซื้อคืนนะครับค่าส่ง ท่านแนบบิลมาเลยนะครับผมส่ง ผมซื้อคืนเต็มจำนวนแล้วก็ค่าส่งที่ท่านส่งมาด้วยนะครับไม่เอาเปรียบแน่นอนนะครับร้านเรานะครับ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับและก็อีกหนึ่งตัวนะครับพี่น้องอ่ะผมจะ ลองให้พี่น้องนะครับผมลอง คิดดูลองพิจารณาดูนะว่า อ่าใครผิดใครถูกนะครับส่วนตัวนี้นะครับอ่าผมขายไปนะครับในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับอ่ะคลิปนี้ขายราคาเดิมพี่น้อง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับตัวนี้นะครับผมจะแจ้งก่อนนะครับอ่าบลูทูธนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผม ยู เอส บี ใช้ได้นะครับมีเอฟเฟกต์นะครับทั้งหมดสองร้อยห้าสิบหกโปรแกรมนะครับผมทุกช่องใช้ได้ปกตินะครับช่องไมค์เป็นรุ่นใหม่นะครับได้ทั้ง jack phone และก็ เอ็กซ์ อาร์ แอล นะครับผมตัวนี้ ลูกค้าซื้อไปนะครับพี่น้องลูกค้าซื้อไป แจ้งผมว่าไมค์ไม่ดังสี่ช่องนะครับไมค์ไม่ดังสี่ช่องแต่ตัวนี้บอกเลยว่าสภาพมือหนึ่งนะครับสภาพมือหนึ่งนะครับมีกล่องนะครับมีกล่องพร้อมเลยนะครับเจ้าของเขาซื้อมายังไม่ได้ใช้งานนะครับเพราะว่าที่แรกซื้อมาว่าจะเอาขึ้นรถแห่นะครับอ่าเป็นรถแห่เล็กๆนะครับแต่ว่าทีนี้มันช่วงเข้าพรรษานะครับไม่มีงานเขาก็เลยขายยกชุดมาให้ผมนะครับตัวนี้นะครับก็มือสองผมขายในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทใช้งานได้ปกตินะครับสภาพใหม่เยี่ยมมือหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับพอ สินค้าส่งไปแล้วนะครับ มีลูกค้าลูกค้าแจ้งบอกว่าไมค์ไม่ดังสี่ช่องนะครับโอเคผมก็เลยบอกว่าอ่ะส่งกลับมาคืนนะครับส่งกลับมาคืนเลยนะครับถ้ามันไม่ดังจริงนะครับผมซื้อคืนเต็มจำนวนแล้วก็ค่าส่งที่ท่านส่งมา ผมโอนให้พร้อมนะครับอันนี้ไม่เอาเปรียบนะครับผมแจ้งไปแบบนี้นะครับพอสินค้ามาถึงนะครับผมเช็คเรียบร้อยนะครับทุกช่องใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผมยืนยันส่งคลิปให้ดูเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับอยากดูคลิปผมส่งคลิปให้นะครับสุดท้ายนะครับผมเค้นไปเค้นมาเจ้าของบอกว่าตัวนี้มันดังสู้ตัวอื่นไม่ได้นะครับผมก็เลยถามไปว่ามันดังสู้ตัวอื่นไม่ได้ อ่ะมันเป็นความผิดของผมไหม นะครับเพราะสินค้ามือสองนะครับก็คือผมเช็คนะครับแค่ว่าใช้งานได้ปกติ นะครับใช้งานได้เหมือนเดิมจากโรงงานนะครับผมไม่สามารถเอาไปการันตีให้ท่านได้ว่าตัวนี้จะไปดังดีกว่าตัวนี้ตัวนี้จะไปเสียงดีกว่าตัวนี้นะครับมันอยู่ที่ท่านอยู่ที่การ mix เสียงอยู่ที่อุปกรณ์อื่นๆของท่านด้วยนะครับ mix ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับอ่ะตัวนี้นะครับ เจ้าของเอาไปเทียบกับอะไรรู้ไหมครับพี่น้องนะครับเอาไปเทียบกับมิกเซอร์ราคา เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับตัวนี้ซื้อจากผมไป หนึ่งพันสามร้อย นะครับเอาไปเทียบกับ mix ราคา เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับสุดท้ายหลุดปากบอกว่า มันดังอยู่นะครับดังปกติแต่ มันสู้ตัวอื่นไม่ได้นะครับท่านเอาราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทไปเทียบกับราคา เจ็ดพัน กว่าบาทนะพี่น้องลองพิจารณาดูว่า อ่ะแล้วก็มาบอกแล้วมาแจ้งเราว่าช่องไมค์ไม่ดังนะครับอันนี้ ตั้งใจที่จะส่งกลับมาคืนเพื่อที่จะให้ผมซื้อคืนนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยเด้อพี่น้องนะครับอ่าอย่าเอาเปรียบกันนะครับอย่าเอาเปรียบกันนะครับ อ่านะครับผมก็กว่าผมจะได้ขายนะครับบางทีค่าส่งค่าลังผมก็ไม่ได้นะครับอ่าค่าส่งผมส่งฟรีด้วยนะครับพี่น้องนะครับลังผมซื้อใหม่นะครับค่าส่งนะครับผมก็ต้องจ่ายไปนะครับก็คือจาก หนึ่งพันสามร้อย หักค่าลังหักค่าส่งก็เหลืออยู่แค่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับพี่น้องอ่าถามว่าตัวนี้ เอาในความเป็นจริงนะครับพี่น้องว่ามันคุ้มไหมนะครับคุ้มนะพี่น้องเพราะว่าตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเอฟเฟกต์ได้ตั้งสองร้อยห้าสิบโปรแกรมนะครับบางทีท่านไปซื้อเครื่องเล่นบลูทูธนะครับตัวเดียวที่เล่นได้เฉพาะบลูทูธอย่างเดียว ก็ สองพันห้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพันห้าร้อย แล้วครับพี่น้องอันนี้ได้ทั้งมิกเซอร์นะครับช่องไมค์ใช้ได้เอฟเฟกต์ใช้ได้นะครับสภาพใหม่เอี่ยมสภาพมือหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับถามว่าลูกเล่นดีกว่าตัวอื่นยังไงนะครับดีกว่ามิกเซอร์พวกนี้นะครับ ตรงที่ว่ามันสามารถนะครับผมปรับ Equalizer ได้นะครับนะครับปรับแหลมปรับกลางปรับ low ได้นะครับตัวนี้นะครับป้อนเอฟเฟกต์เข้าไปยังได้เลยนะครับเวลาช่องที่เราเปิดเพลงนะครับส่วนถ้าเป็นของตัวอื่นนะครับตัวนี้แพงกว่านะครับตัวนี้ของใหม่ก็แปดเก้าพันนะครับตัวนี้นะครับผมก็มีปุ่มแค่ปุ่มเดียวนะครับแค่ปรับได้นะครับอ่าอย่างอย่างอย่างพวกนี้นะครับก็จะมีปุ่มแค่อ่าเปิดเสียงนะครับเปิดเสียง เปิดเสียงของบลูทูธนะครับและก็บางตัวก็จะมีเบียดมีแหลมมาแค่นั้นนะครับความละเอียดบางทียังสู้ตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับท่านเอาไปเทียบกับของราคาสูงแล้วบอกว่า ของเราใช้งานไม่ได้แบบนี้ก็ไม่ไหวเด้อพี่น้องนะครับหนึ่งเสียเวลานะครับหนึ่งเสียเวลานะครับท่านต้องไปศึกษาดีๆนะครับก่อนที่ท่านจะซื้อว่าสินค้าที่ท่านจะซื้อไปมันตรงสเปคท่านไหมนะครับและก็เรื่องเสียงนะครับผมร้านของเราไม่สามารถที่จะมาการันตีให้ท่านได้นะครับว่าท่านซื้อไปแล้วมันจะเสียงดีมันจะเข้ากับระบบของท่านนะครับท่านต้องศึกษานะครับก็คือหน้าที่นะครับของผมก็คือผมเช็คให้ท่านนะครับว่าสินค้าตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับตัวไหนมีปัญหาผมก็จะแจ้งในคลิปราคาก็จะลดหลั่นกันลงไปนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะพี่น้องนะครับฝากไว้นิดนึงนะครับผมคิดดีๆนะครับก่อนซื้อนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะท่านไหนสนใจครับขายราคาเดิมนะครับใช้งานได้ปกติ เอฟเฟกต์ สองร้อยห้าสิบหก โปรแกรมนะครับ บลูทูธได้นะครับ ยู เอส บี ได้นะครับช่องไมค์นะครับสี่ช่องนะครับสวยๆไม่มีตำหนินะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทพร้อมส่งนะครับพี่น้องแล้วก็ มิกเซอร์นะครับผม Soundbase นะครับ Soundbase เอช อาร์ สิบ นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เอฟ เอ็กซ์ สิบหก โปรแกรมนะครับ ยู เอส บี ได้บลูทูธไม่ได้นะพี่น้องตัวนี้บลูทูธไม่ได้นะครับ ก็เอฟเฟกนะครับ สิบหก โปรแกรมนะครับ เสียงดีนะครับ เป็นมิกเซอร์ สิบ ช่องนะครับ สิบ ช่องนะครับ สภาพที่สวยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับ ผมให้เสียงหนานะครับผมใกล้เคียง Soundcraft นะครับ ตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อราคานะครับผม สามพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ทั่วไทยนะครับ แล้วก็มาที่มิกเซอร์ Microtech นะครับ Microtech อ่ะลืมแจ้งไปพี่น้อง ตัวนี้มีคอมเพรสเซอร์ในตัวเด้อพี่น้องนะครับ ไม่ต้องหาคอมเพรสเซอร์นะครับพี่น้องมีในตัวเลยนะครับอ่ะครบๆนะครับ ตัวนี้นะครับอ่า Microtech นะครับ Microtech เอ็ม ที สิบหก ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้อ่ะเชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ ก็คืออ่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธและสามารถมาปรับนะครับ ในช่องนี้ได้เลยนะครับ ช่องนี้ได้เลย ความละเอียดก็จะสูงกว่านะครับ บางตัวก็จะปรับได้แค่สองปุ่มนะครับ อันนี้ละเอียดกว่านะครับ คอมเพรสเซอร์มีทั้งหมด แปด ช่องนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เอฟเฟกต์ ยี่สิบสี่ โปรแกรมนะครับ ผมสภาพสวยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ทุกช่องใช้ได้ปกตินะครับ ไม่คอแคกนะครับ ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพี่น้องพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็มาจัดโปรนะครับพี่น้องนะครับอ่ะคลิปนี้นะครับจัดโปรเด้อพี่น้องนะครับ ผมท่านไหนหาไว้ใช้งานนะครับ ไปออกพรรษาแล้วนะครับ Tarp Atom นะครับ ห้าพัน นะครับ สภาพสวยสภาพมือหนึ่งนะครับผมสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับ ทั้ง สี่ จุดเลยนะครับ ทั้ง สี่ จุดพร้อมกล่องนะครับใบรับประกันมีสติกเกอร์ให้นะครับนี่ครับสีสวยนะครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สภาพใหม่นะครับอ่าคลิปแรกผมขายอยู่ หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมคลิปที่สองขายอยู่ หมื่นสี่พัน นะครับอ่ะคลิปนี้ราคาสุดท้ายนะครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทลดไปเลย หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะพี่น้องพร้อมจัดส่งนะครับผมออกพรรษาราคาขึ้นไม่ต่ำกว่า หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน แน่นอนนะครับยังไงก็คุ้มนะครับสำหรับตัวนี้ท่านไหนหาไว้ใช้นะครับ ช่วงออกพรรษานะครับ คุ้มแน่นอนพี่น้องนะครับ ไปซื้อช่วงออกพรรษานะครับ ก็คือถูกสุดก็ไม่เกินถูกถูกสุดก็หมื่นสี่ห้านะครับอ่าก็คือแต่ส่วนมากน่าจะไม่ได้นะครับ น่าจะหมื่นห้าพันห้านะครับอ่าราคานี้แบ่งปันนะพี่น้องนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับผม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งนะครับทั่วไทยนะครับ แล้วก็มาที่คอสามทางนะครับ เอ็ม บี เอ นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับมาเอี่ยมนะครับใช้ได้ปกตินะครับผม เก้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับมิกอ่าอีควอไลเซอร์นะพี่น้องขออภัย Equalizer Sound Base นะครับ หนึ่งสองสามหนึ่ง เอส นะครับตัวสไลด์ยาวนะครับนี่ครับสีสวยนะครับหน้าสีขาวๆนะครับตัวนี้ก็สภาพมาเอี่ยมนะครับพี่น้องอาวีน่านะครับหนึ่งสองสามหนึ่งนะครับเหมือนกันนะครับเป็นหนึ่งสองสามหนึ่งตัวบนหนึ่งสองสามหนึ่ง เอส นะครับเป็นสไลด์ยาวนะครับเหมือนกันนะครับทั้งสองตัวนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับผมอ่ะท่านใดสนใจนะครับตัวละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับชอบตัวไหนก็จัดได้เลยนะครับ Sound Base ก็เสียงดีนะครับอาวีน่าก็หายห่วงนะพี่น้องนะครับตัวละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะพี่น้องพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ Power Amp Thunder Sound นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ Thunder Sound หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับทรานซิสเตอร์ไบโพล่าข้างละหกคู่นะครับตัวนี้ สิบแปด นิ้วโครงปั๊มได้เด้อพี่น้องข้างละสองนะครับโครงหล่อแนะนำข้างข้างละหนึ่งดอกนะครับหรือว่าจะเอาไปเล่นนะครับชุดสองคูณสองนะครับตัวนี้จบเลยตัวเดียวนะครับ สามพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ สามพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับสภาพที่สวยนะครับไม่ฉี่ไม่หำนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วยนะครับพี่น้องนี่ครับด้านหลังนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับนี่ครับมีสเปคคอนนะครับพร้อมเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับผม สามพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่อีกหนึ่งตัวนะครับโปรยูเทคนะครับโปรสี่เก้าศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้สเปคแรงนะครับเดี๋ยวผมขึ้นสเปคให้พี่น้องดูนะครับตัวนี้สามารถเล่นข้างละสี่ได้นะพี่น้องสิบแปดนิ้วข้างละสี่นะครับโค้งหล่อได้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ข้างละสี่นะครับถ้าวัตต์สูงกว่านั้นนะครับแนะนำให้เกินข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับถ้าไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับเล่นได้ข้างละสี่นะครับโครงหล่อโครงปั๊มได้หมดนะครับโปรยูโรเทคโปรสี่เก้าศูนย์ศูนย์นะครับรองรับโหลดที่สองโอห์มนะครับตัวนี้นะครับผม ราคา ก่อนหน้านี้นะครับก็ขายถูกแล้วพี่น้อง เก้าพันห้าร้อย นะครับแต่คลิปนี้จัดโปรให้พี่น้องอีกนะครับเอาแค่ แปดพันห้าร้อย พอพร้อมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องพี่น้องเข้าไปดูในกลุ่มนะครับกลุ่มในเฟซในอะไรได้เลยนะครับตัวนี้ถ้าเป็นช่วงปกติไม่ใช่เข้าพรรษานะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็คือ ไม่ต่ำกว่าหมื่นนะครับไม่ต่ำกว่าหมื่นนะครับตัวนี้สภาพเดิมๆนะครับเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับสภาพสวยกิ๊กนะครับตัวนี้นะครับท่านไหนสนใจนะครับขายแค่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับคุ้มแน่นอนนะครับแล้วก็มาที่วาเทคนะครับวาเทค ไบโพล่า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับตัวนี้ก็ สภาพสวยกิ๊กนะพี่น้องนะครับตัวนี้สติกเกอร์เดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับไม่ขาดนะครับเป็นวาเทค หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับผมคลิปนี้ผมก็จัดโปรแบ่งปันพี่น้องเหมือนกันนะครับอ่าขอแค่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทพอนะครับพร้อมส่งนะครับ เจ็ดพันแปดร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับสำหรับวาเทคไบโพล่า หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมตัวนี้จากราคาเดิม แปดพันห้าร้อย นะครับพี่น้องคลิปนี้ท่านไหนพลาดนะครับ ถือว่า ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าราคานี้ หาไม่ได้นะครับหาไม่ได้แน่นอนนะครับสภาพสวยทุกตัวนะครับราคาย่อมเยานะครับนี่ครับสีสวยเลยนะครับท่านไหนสนใจสินค้านะครับผมเน้นโทรนะครับหรือว่าทักไลน์มาเท่านั้นเด้อพี่น้องนะครับช่องทางอื่นไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำนะครับอาจจะไปโดนมิจฉาชีพนะครับถ้าเข้าเฟซเข้าไลน์นะครับอ่ะเข้าเฟซนะครับพี่น้องขออภัยไลน์ไม่เกี่ยวนะครับถ้าเข้าเฟซนะครับอาจจะไปเจออ่าเฟซปลอมนะครับพี่น้องอาจจะ โอนตังแล้วก็พลาดไปนะครับอ่ะแนะนำที่ไลน์นะครับเพราะว่าเบอร์โทรนะครับกับเบอร์ไลน์มันเป็นเบอร์เดียวกันพี่น้องนะครับมันจะไม่สามารถที่จะ copy กันได้นะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับท่านไหนต้องการขายเครื่องเสียงเราก็รับซื้อเหมือนเดิมนะครับผมยกชุดวิ่งรับเองถึงที่นะครับพี่น้องสามารถติดต่อสอบถามพูดคุยนะครับถ้าเข้ามาซื้อขายได้นะครับราคาช่วงนี้ก็ บอกพี่น้องไว้เลยนะครับทำใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าราคาสินค้าไม่ค่อยสูงนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงเข้าพรรษานะครับไม่ใช่ช่วงหน้างานนะครับ ราคาก็จะถูกหน่อยนะครับ ท่านไหน จำเป็นต้องใช้เงินก็ทักเข้ามาได้นะครับรับซื้อถึงที่นะครับสำหรับสินค้ายกชุดนะครับ ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ